And fill coffers with coins tainted in blood.
อืม สรุปแล้วอันนั้นเป็นไวน์หรือว่าเป็น เลือดกันแน่เนี่ย อืม ไอ้เชี่ยโคตรเจ๋ง แม่งจากเลือดกลายเป็นเรือเฉย โอ้โหคำคล้องจองด้วย โอเคครับ ก็จากที่สถานการณ์ที่ทางต้นหัวเรือเขาบอกนะครับ ตอนนี้คือเรากำลังอยู่ในการต่อสู้กับทาง British นะครับ หรือทางอังกฤษนะครับ โดยที่เราเรือเราก็เป็นเรือชื่อ Queen's Going Merry ครับผม แล้วจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย สำหรับการควบคุมในเกมนี้นะครับ ก็เรื่อยๆนะครับ ไม่ใช้เราใช้เมาส์หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ คลิกขวาเพื่อยิงนะครับ โดยที่ว่าพอเวลาเราคลิกแล้วครับ มันจะมีอัตราการ reload เห็นไหมครับ ตัวหลอดสีเหลืองขึ้น พอมันขึ้นเต็มเสร็จปุ๊บ มันก็จะยิงนะครับ เราก็จะสามารถยิงคนอื่นได้นะครับ แล้วก็จะมีไฮไลท์สีแดงนะครับ เดี๋ยวนะ เกมมันมีแค่นี้เหรอ ระบบ ระบบการเล่นเนี่ยมันมีแค่นี้จริงๆเหรอ <laughs> เดี๋ยว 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 เกม ห้า ปีนะครับเนี่ย ฮัลโหล Ubisoft Ubisoft Montreal Ubisoft Singapore ฮัลโหล แต่เอาจริงๆก็สนุกเหมือนกันครับ หลังจากที่เล่นมานี่คือระบบ เอ้ย เดี๋ยวนะ นั่น missile เหรอวะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ เรือมึงยิง missile ใส่กูเหรอวะ ฮัลโหล <laughs> สุดยอดเลยครับเนี่ย โอ้โห missile มาอีกลูกละ สุดยอดแล้วเนี่ย นี่มันยุค ยุคโจรสลัด แต่ว่ามี missile ในวิถีนะครับเนี่ย โอ้โห แม่งเอ้ย ขนาดวันพีซยังต้องยอมแพ้เลยนะครับเนี่ย สุดยอดจริงๆว่ะ แล้วเดี๋ยวนะ แล้วทำไมเวลาเราเล็งปืนแล้วทำไมลำกล้องปืนใหญ่มันถึงไม่ตาม แต่ว่ากระสุนปืนนั้นดูสิครับ กระสุนปืน <laughs> ผมก็เข้าใจนะครับว่าที่แกพยายามจะทำให้เกมมันเป็น arcade เนอะ แต่ก็ใส่ realistic เข้ามานิดนึงนะครับ อื้อหือ เอ้ย โอเคครับ ดูเหมือนว่าเราจะเจอกับ เอ่อ ทาง ทาง British Fleet นะครับผม โอ้โห มากันเต็มเลย แล้วเราจะทำไงดีกัปตัน ทำไงล่ะ เราหนีไม่ได้แล้ว โดนระดมยิง เดี๋ยวนะ นั่น missile เหรอวะ มึงเอา missile ยิงกูเหรอวะน่ะ ไอ้เชี่ย missile นะวิถี เอออ้าว จบแล้วเหรอ อ้าว จบเกมนะครับผม เครดิตขึ้นใครก็ได้เอาเสียงยิงปืนใหญ่ออกไปได้ไหมวะ นี่มันอะไรวะเนี่ย ยัง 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 ยังไม่หยุด ยัง ยัง ยังไม่หยุด
She can go even faster.
มี นี่มีใครเอาลูกสาวของอโนชวาสเนเกอร์มาพากย์ครับเนี่ย
Trim the sails.
<laughs> She can go even faster โอเคครับ ดูเหมือนระบบเก็บของเกมนี้จะเป็นแบบ เหมือนเราวิ่ง
Look, a broken mast on that island.
เข้า <laughs> เราเราวิ่งเรือเข้าไปแล้วก็กด
There be survivors?
F เพื่อเก็บของนะครับ โดยที่จะมีของตกลอยอยู่บนน้ำนะครับผม <laughs> โอเคครับ เราเวลาเรากด W นะครับ ถ้าสังเกตล่างขวาเห็นไหมครับ เอ่อ ตัวความเร็วน็อตมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดผมกด W W W ซ้ำใช่ป่ะ ความเร็วน็อตก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ากด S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 
Land ahead!
S ลงนะครับความเร็วก็จะลดลงนะครับ
Destiny's thrown us a line.
แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเราจะมีผู้เล่นคนอื่นอยู่ด้วยนะครับ ชื่อคุณชังชังกริสเนี่ยครับผม โดยที่คุณชังกิตก็เลเวลหนึ่งนะครับ เป็นเรือเลเวลหนึ่งกับบวกมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรากด S น้อยที่สุดอะครับ มันก็จะหุบใบเรือนะครับผม เดี๋ยวนะ แค่นี้เหรอวะ โอเคครับ ดูเหมือนเราจะเจอที่บางอย่างนะที่ Force Open แต่ว่าเหมือนมันต้องการ crowbar นะครับผม เอาแล้วผมจะเอาไปประแจมจากไหนวะ อืม งั้นอาจจะต้องเป็นตรง quest นั้นเปล่าครับ โอเค ผมว่าเราไปที่ quest ดีกว่านะครับ โอ้ เราสามารถกดเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าจะจะเป็นมุม first person หรือ third person นะครับ แต่ว่า แต่ว่าเรากดออกจากเรือไม่ได้นะครับผม เราติดอยู่ในเรือนะครับ เราแค่เลือกได้ครับเป็นมุมกล้องนะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกกล้องแบบอื่นได้นะครับผม อืม เท่ดีนี่หว่า โอ้โห เชี่ยนี่เรือกูเหรอวะเนี่ย โอ้ อืม เอาหน่อย เอาหน่อย อ่ะ ลงเรือดีกว่านะครับผม สวัสดีครับผม ในสิงสมีหีติดมันครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> ก็วันนี้ อันนี้ก็เป็นระบบ เอ่อ เวลาที่ถ้าเกิดเราอยู่บนบกหรือว่าเรากดจอดเรือนะครับ ตัวละครเราก็จะสามารถที่จะไป interact กับ เอ็น พี ซี คนอื่นได้นะครับ โดยที่ว่าก็แค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรอื่นเลย คือเราจะสามารถเคลื่อนที่ซ้ายขวาบนล่างได้ แล้วก็กด talk เพื่อรับ quest นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอ่ะกดรับ quest เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถกดขึ้นเรือได้ในการกด Z นะครับ <sighs>
Wouldn't trust the officer to guide a fish in open.
โอเคครับ หลังจากที่ เราไปรับ
Problem is
quest มาเมื่อกี้ละ
there. He gets Scurlock's cargo.
ก็คือใน quest เราอ่ะมีเหมือนกับว่าเราต้องไปหาทางที่จะไปขึ้นเกาะที่โจรสลัดเขาอยู่กันนะครับ
Can hunt these fish for food. Those corpses, we might have to search them.
คือ เกาะที่เราอยู่ตอนเนี้ย มันเป็นเกาะที่โดนพวกเรืออับปางนะครับ ฉะนั้นเราต้องไปเกาะจริงๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าระบบ
Those corpses, we might have to search them.
เกม ระบบเกมไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ จะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนที่เราอยู่บนเรือกับส่วนที่เราอยู่บนเกาะนะครับ ซึ่งตอนที่เราอยู่บนเกาะครับ เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเกี่ยวกับเรือข้างนอกนะครับ ก็คือเราจะสามารถคุยรับ quest ซื้อของได้แค่นั้นแหละครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าระบบการต่อสู้ของระบบเรือเลเวลหนึ่งก็คือเรือที่ผมใช้อยู่เนี่ย จะเป็นระบบการปาหอกนะครับ โดยที่ <laughs> โดยที่เอาแขนของตัวละครเราปานั่นเองนะครับ แล้วก็ยังจะมีคอลเลคชันระหว่าง เอ้ย ฮะ นานี้ วับเรือผีสิงไททานิก
Human's luck found Kingpin. Want to know what happened?
Or John Skull have luck reserved for our head.
Or just yours, friend? What's a pirate herald, eh? Cargo from the Exeter lost? Daring rogue like
โอเค ถัดจากเสียงปืนใหญ่ก็เป็นเสียงปลาหอกหรือเปล่าอ่ะ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Glad we pulled your corpse, friend. Wrestler all prior ob-
As long
We're finally getting out of these cursed atolls. Fortune smiles upon you, Captain.
Babu smiles on you Captain <laughs> ผมเปล่าล้อเลียน
Going to be just fine.
วี เอ เขานะครับเขาเขาเขาพากย์เสียงดีนะครับ แต่ว่า <laughs> ผมแค่
Imagine what we could accomplish together, Captain.
ขำกับบทที่ค่อนข้างที่จะครินช์นิดหน่อยนะครับ
Build a strong fleet against our enemies, conquer any
ตอน คุยกัน โอเค ก็หลังจากที่ผมทำ
we could defy the gods themselves.
ภารกิจ ตัว ละครเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปยังเกาะใหญ่กัน นะครับ แต่ขอปาหอก
Onwards to Saint Anne, Captain.
รับรับลมหนาวเพื่อนสักแป๊บนึงนะครับ ก็คือเอ่อเกมนี้ไม่ใช่ระบบ พี วี พี จ๋านะครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะยิงปืนใหญ่หรือปาหอก ใส่คนอื่นได้เนอะ
Over there, Scurlock's wine, let's take it.
เพราะว่าอันนั้นจะต้องไปเข้าอยู่ใน map พิเศษนะครับ ก็คือไม่ได้ไม่ได้ Open World พี วี พี นี่เองนะครับ แต่ก็เป็น Open World นะ เอาล่ะ เราไปกันเลย เล่นเพลง Pirate of the Caribbean เฮ้ยเดี๋ยวนะผมใส่ trailer มาผิดเกมขอโทษทุกคนด้วยครับขอโทษด้วย
Ah, smell the Indian smuggling
โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็สรุปทุกคนให้เลยนะครับก็คือบนเกาะเนี้ยเราจะมีที่ซื้อของนะครับแล้วก็ที่
never.
craft อาวุธแล้วก็ที่ craft เรือนะครับโดยที่เราตัวละครเราก็จะสามารถที่จะอัปเกรดเรือได้นะครับเป็นแต่ละขั้นไปขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าขั้นหกขั้นเจ็ดขั้นแปดจนถึงขั้น Infinity นะครับแล้วแต่เกมนะครับแล้วก็จะมีพวกระบบ cosmetic ต่างๆนะครับที่ว่าให้ตัวละครเราสามารถซื้อของได้โดยที่ระบบเนี้ยก็จะเป็นระบบที่ว่าเราต้องเอาของมา craft เนอะไม่ใช่แบบเป็นซื้อเงินเลยนะว่าคือเราเอาของอ่ะเราเก็บของเราฟาร์มของมา craft ก็เหมือน เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ปกติทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีพวกปืนใหญ่องค์ปืนใหญ่เออแล้วก็มี cosmetic อะไรต่างๆที่แบบ เฮ้ยนี่มันการเล่นกับคนอื่นครั้งแรกเฮ้ยยะ เฮ้ยยะ ไอ้ยะ <laughs> เออ คือสาเหตุที่ผมเปิด H แชท นี่บ่อยมากเลยรู้ป่ะคืออะไรรู้ป่ะครับคือผมพยายามที่จะอยากคุยกับอย่างอื่นเว้ยแต่ว่าระบบแชทมันขึ้นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอ่านให้ท่านผู้ชมฟังนะครับคุณไม่สามารถที่จะติดต่อกับระบบของ Ubisoft Online ได้โปรดลองใหม่อีกครั้ง ก็อันนี้ก็คือเป็นวิธีที่เราจะสามารถฟาร์มพวกของที่อยู่บนบกได้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวเกมไม่ได้ต้องการที่จะให้เราขึ้นบกแม้แต่น้อยมีมี ยู ไอ มินิเกมให้กดตัดลายเล่นนะครับผม <laughs> โอเคดูเหมือนเราจะได้เรือเรือลำแรกละ เฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> เอ้ยไอ้ยาไอ้ยาโยดูสิครับเรือนายจ๋านี่โคตรเท่เอ๊ะตบ <laughs> เราได้เวด้ามาที่ครอบครองแล้วผมแล้วแถมมีมี cutscene <laughs> คือคือมันจำเป็นไหมวะที่กูต้องมาดู cutscene เนี่ยทุกครั้งที่กู craft ปืนใหญ่ได้เนี่ยฮัลโหล Ubisoft what the fuck man เอาล่ะครับก็น่าจะจบเพียงสำหรับคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Skull and Bones ที่ผมได้ลองเล่นมาในช่วง Open Beta นะครับซึ่งผมบอกตามตรงว่าอ่าความรู้สึกส่วนตัวผมนะเกมนี้คุ้มค่ากับเงิน เออเท่าไหร่นะหกสิบดอลลาร์ป่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ป่ะ ผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับ <laughs> คือคืออันนี้อาจจะเป็นคลิปในช่วงแรกแหละที่ผมเล่นไปแต่ผมยอมผมยอมรับว่าผมเล่นไปประมาณเจ็ดชั่วโมงละก็คือเกือบจะถึง end game ละอีกนิดหน่อยจะ end game แล้วครับคือผมบอกเลยว่าเกมนับจากเนี้ย เราก็แค่ฟาร์มเรือ ทำเรือให้ดีขึ้นแต่งเรือแล้วก็หาปืนใหญ่หาปืนใหญ่ให้ดีขึ้นแล้วก็มีไป พี วี พี คนอื่นบ้างประปรายมีไปสู้กับสัตว์ร้ายใต้ทะเลสมุทรบ้างประปรายหาของประปรายทำ quest เรื่อยๆทำ quest อัปเกรดเรือทำ quest ของเรือแค่นี้ครับคือแล้วผมบอกเลยนะว่า ระบบต่อสู้เรือเกมเนี้ยแม่งไม่มีส้นตีนเหี้ยอะไรเลยครับ <laughs> คือเอาง่ายคือถ้าทุกคนถ้าทุกท่านเคยเล่นระบบเกม Assassin's Creed Black Flag มา Assassin's Creed Black Flag มาระบบเกมจะสนุกกว่าเยอะเลยนะครับคือผมไม่รู้ทำไมนะคือผมไม่ได้อคตินะเว้ยแต่คือ คือผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่สนุกอะ คนอื่นอาจจะสนุกก็ได้แต่ผมแต่ผมไม่สนุกอะคือผมบอกตามตรงผมเล่นพวกแนวเกม Simulation มันก็เยอะพวก War Thunder หรือว่าเกมที่เกี่ยวกับเรือ ต่างๆผมก็เล่นนะครับคือผมบอกเลยว่าเกมเนี้ย ถ้าเกิดว่าระบบการต่อสู้มีแค่เนี้ย สามร้อยยังยังคิดว่าเสียดายเงินเลยครับ <laughs> ก็น่าจะแค่นี้แหละก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับผม